ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตุ้มนะคะ วันนี้ตุ้มจะมาทำขนมจีบหมูค่ะ แล้วตุ้มก็นึกได้ว่าที่บ้านเนี่ยก็มีเครื่องผสมอาหารหรือว่าเครื่องนวดแป้งตัวนี้อยู่นะคะ ก็แค่เปลี่ยนหัวตัวนี้ค่ะให้เป็นหัวไม้ใบไม้พายใช่ไหมคะ แล้วก็เอาพวกส่วนผสมต่างๆเนี่ยเข้าไปไว้ในตัวโถของมัน คือเพิ่งเพิ่งนึกได้อะค่ะว่าเรามีตัวนี้อยู่ก็คือมันจะช่วยทุ่นแรงนะคะ ให้เราไปได้เยอะเลย คือมือเราก็ไม่ไม่ต้องเปื้อน ไม่ต้องแบบมานั่งขยำนั่งคลุกให้มันเปื้อนมือนะคะ โอเค เราเปลี่ยนแล้วตัวนี้นะคะ ก็คือให้มันเข้าล็อกตัวเนี้ย จะมีจะมีตัวล็อกล็อกตัวนี้อยู่ หมุนขวานิดนึงมันก็จะเข้ากึกเข้าไปนิดนึง แล้วเราก็จัดการเอาส่วนผสมต่างๆเนี่ยเข้าไปให้ลงล็อกนะคะ ด้านล่างจะมีล็อกอยู่ เครื่องนี้เนี่ยซื้อมาก็ถ้าเพื่อนๆได้ติดตามคลิปเนี่ย น่าจะประมาณปีที่แล้ว ช่วงโควิดระลอกแรกเลยที่เราแบบว่างมาก ว่างแบบประมาณว่าต้องหาอะไรทำอะไรเงี้ยนะคะ โอเคเสียบปลั๊กแล้ว แล้วเราก็เดี๋ยวขออนุญาตวางตรงนี้ไปก่อนเนาะ แล้วก็มันจะมีตัวปลดล็อกตรงนี้ค่ะ ฝั่งนี้นะคะ ก็กด มันก็จะปื๊ดโอเคนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะลองเริ่มระดับที่หนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะช่วยให้เราเนี่ย เอ่อ ผสมอาหารได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็ข้อดีของมันก็คือ เอ่อ อาหารที่เราที่จะผสมให้คลุกเคล้า คลุกเคล้าให้เข้ากันได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็ทั่วถึงมากขึ้นนะคะ มันเหมือนมันช่วยนวดหมูหรือว่าส่วนผสมได้ด้วยอ่ะ มันก็จะทำให้หมูเรานุ่มมากขึ้นตอนนี้คือตุ้มเปิดอยู่ที่ระดับที่หนึ่งเองนะคะ ก็โอเคแล้วว่าระดับนี้ พอดีเพิ่งนึกได้ว่าเราซื้อเครื่องนี้เนี่ยมาประมาณปี ปีกว่าหรือประมาณเกือบปีเนี่ยแหละค่ะ จำไม่ได้เนาะ ถ้าใครติดตามเครื่องนี้ของตุ้มอยู่เนี่ย ก็ใช้แบบใช้บ้างไม่ใช้บ้างอะไรประมาณเนี้ย แต่มันก็ยังใช้ดีอยู่นะคะ คราวนี้ข้อเสียของการที่เอาตัวเนี้ยมานวดหมูละ มาผสมอาหารหมูละ เราจะต้องถอดแล้วก็ทำความสะอาดให้มันแบบดีนิดนึง เพราะว่าด้านบนของตัวหัวมันเนี่ย มันจะ มันจะสกปรก มันจะมีกลิ่นอะนะคะ ถ้าเราเอามาใช้กับเบเกอรี่อีกเนี่ย มันก็จะ มันจะเหม็นคาวนะ ถ้าเราแบบล้างทำความสะอาดไม่ค่อยดีนะคะ ต้องถอดออกมาแล้วก็เช็ดทำความสะอาดให้ดีๆนะ โอเค ตุ้มว่ามันน่าจะใช้ได้แล้วค่ะ เราก็ปิดนะคะ โอเค เนี่ยค่ะ ก็จะออกมาแบบ เราไม่ต้อง เราไม่จำเป็นต้องใช้มือคลุกเลยอะ คือแบบดีมาก เราไม่จำเป็นต้องเปื้อนมือนะคะ ไม่ต้องแบบแสบมือนั่นนี่ แต่มันจะติดติดอยู่ตรงช่วงเนี้ย เยอะนิดนึง เราต้องแบบคอยแบบเกลี่ยเกลี่ยออก เออ ตุ้มว่าตุ้มลืมอะไรอะ เหมือนตุ้มลืมใส่พริกไทยดำอะค่ะ ตายละ นี่ไม่ ไม่แบบ ไม่ครบสูตรนี่ไม่อร่อยเลยเนี่ย โอเคนะ เดี๋ยวตุ้มไปหาพริกไทยดำมาใส่ก่อนนะคะ ถ้ายังไงก็ฝากติดตามด้วยนะ เครื่องนี้ยังไม่เสียนะคะ ยังใช้ได้นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามค่ะ